สีชมพูก็เป็นยางเหมือนกันเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นยางซิลิโคนกันครับ
ที่จะให้เหมือนเป็นเหมือนเป็น
อืม
muscle
ใช่ใช่หนูก็อยากได้ชิ้นเป็น muscle
แต่ว่ามันมันยากที่ว่าใช่มันมันจะต้องหนืด
พอดีมันไม่ มันทำยากเนาะเออ
หนืดกว่าข้างบน
อืม
แต่อันนี้ถือว่าหมายถึงว่ามันก็อ่ามันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนทำทะลุ
ใกล้เคียง อาจารย์มันมีอีกโหแต่มันทำยากอะหนูว่าคืออันเนี้ยมันเป็นแผ่นใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆแล้วอะถ้ามันเป็นแบบ เส้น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 อย่างเงี้ย
อ๋อกล้ามเนื้องั้นเหรอครับครับ
ใช่ แต่เราเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ ครับ
มันจะแบบมันจะเหมือนเลยจังหวะแหวกแล้วมันก็จะเด้งกลับแหวกเด้งกลับอย่างเงี้ยอาจารย์
คือ อาจารย์เคยทำหุ่นผ่าท้อง
อ๋อ เคยทำผ่าผ่าคลอดหน้าท้องอะครับ
อ๋อ
อ่า
ค่ะค่ะ
ครับ
คราวนี้ไม่ไม่รู้ว่าตอนที่ muscle อาจารย์ใช้กล้ามเนื้ออาจารย์ใช้อะไร
ผมหล่อผมหล่อมาเป็น ไม่ไม่มีรูปด้วยขอโทษด้วย
ค่ะ
ครับ ผมหล่อมาเป็นไอไอกล้ามไอสองสองมัดล่างเนี่ยครับ
อ๋อ
สองมัดล่างที่เป็นยาวๆลงไปอ่ะครับแล้วก็เป็นเส้นๆเป็นเส้นๆแต่เส้นๆผมทำ
ค่ะค่ะแต่ว่าเป็นแผ่นเดียวอ๋อเป็นเส้น
texture เฉยๆครับ
ๆอ๋อ อาจารย์
ใส่
อันเนี้ยคือคือเหมือนกับมันจะมีขั้นตอนของการที่แบบเราต้องแหวก
คราวนี้เนี่ยแล้วเรา
muscle มันเป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งคือ
เส้นมันอยู่แนวขวางนี้หรือแขวงขวางนี้
แนว แนวแนวนี้ค่ะอาจารย์
อื
muscle มันจะเกาะระหว่างอันนี้กับอันนี้มันก็จะเป็นเส้นแนวนี้ค่ะอันนี้คือซี่โครงใช่ไหมคะที่อาจารย์ทำซี่โครง
ม ครับ ครับ
muscle ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะซึ่งถ้าเนี้ยปกติมันจะมีใช่ feeling
ฟิล ฟิลเหมือนหนังหนังยางหลายๆเส้นมาเรียงเรียงกัน
ใช่ใช่อาจารย์ใช่แบบนั้นเลย
ครับ
แล้วคือเวลาแหวกมันก็จะมีการเด้งกลับได้ด้วยแต่ว่าอาจจะเด้งไปไม่ไม่ได้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์
อื ม ครับครับ
เออซึ่งหนูไม่แน่ใจว่าแบบซิลิโคนหรือยางหรืออะไรมันมันทำได้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่าต้องทดลองไงฮะต้องทดลองผมว่ามันทำได้ครับ
ต้องลองต้องลองดูอาจารย์ ใช่ใช่ก็เป็นแบบแนวเส้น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 อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ที่เรา
หนูว่าจะดีมากเลย
ครับ
แล้วก็ก็มีแผ่นด้านล่างกัน
อ๋อ
คือพออันเนี้ยมันติดกันอยู่มันจะไม่ได้ sense ของความปุก
อืม
อืมเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนความความรู้สึกมันเหมือนแบบ
นึกภาพออกครับ
เราเจาะถุงถุงแกงอ่ะอาจารย์
ครับ
เราก็แบบเจาะปึ๊กอย่างเงี้ย sense มันจะเป็นแบบนั้นเลยใช่
แล้วข้างในมันต้องนิ่มกว่านี้ใช่ไหมครับ
ข้างในมันจะนิ่มหรือไม่ก็เป็นโพรงโล่งๆใช่
โพรงไปเลยครับ
ค่ะ
โอ้
ลอง
ได้เลยครับวันนี้
ค่ะ ลองลองดูอาจารย์หนูว่าเนี่ยใกล้เคียงมากแล้ว
ไม่ยากครับไม่ยากก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำสเปซข้างในไว้เลย
อืม อืมอืมอืมอาจารย์
แบบสัก สักช่องว่างสักเซนหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้ค่ะเซนหนึ่งได้ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ทำ bone แข็งดีชอบ
ชอบ
เออมันมีความแข็งของ bone
โอ้ผมไป่ปรับที่อาจารย์หมอว่า
ใช
อ่า
ตอนนู้นแหละว่ามัน
ตอนแรกอาจารย์ bone อาจารย์ไม่แข็งที่จิ้ม
มันเป็น
bone ทะลุเลย
เป็นพลาสติก
คนทะลุเลยเหรอคะ
bone หาย
คนใจร้าย
เออปรากฏว่าอ๋อพออาจารย์ทำแข็งมันก็ไม่ทะลุไงมันก็แบบ
อืม อ่าใช่หนูว่าพลาสติกนี้ก็ใช้ได้เลยเซนใช้ได้
อืม
อืมแต่ว่าถ้าแค่ทำโพรงข้างหลัง
ครับ
มันต้องเป็นโพรง
ใช่อาจารย์
คือพอพลาสติกปั๊บคือให้มันเป็นโพรงไปเลยค่ะอาจารย์
ได้ โบไปเลยครับ
ใช่
มันต้องใส่สายแบบอย่างเงี้ยได้คือแปลว่าโพรงมันต้องแบบเป็นช่อง
ครับ
เป็นยาวๆอย่าง
พอสมควร
ผมนึกภาพออกแล้วครับเดี๋ยวแปลงตัวนี้นิดนึงแปลงตัวนี้หน่อยเดียวได้
นี้ก็ได้ อ่า ค่ะ
มันมันก็จะแบบฟืบใส่เข้าไปจากนั้นต้องปึ๊บเข้าไปอยู่ในเนี้ย
เลยครับ ครับ
ค่ะ
ประมาณยี่สิบเซนนะครับ
ใส่ประมาณสักสิบ
เอ่อ ขีดสิบก็ใช่ค่ะประมาณเนี่ยค่ะ
ครับ
เลขสิบยี่สิบเซน
ครับ
อาอาจารย์มีตั้งเป็นบริษัทไหมคะ คือคืออย่างเงี้ยพอดีแผ่นประมาณนี้เองนะคะแผ่นบางๆแบบ
อืมผม อ๋อ มันไม่ไม่น่ายากเลยนะครับ
ใช่ไม่น่ายาก
มันดูไม่